เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2560 การประปานครหลวงจัดกิจกรรมการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าในสถานศึกษา ในชื่อปฏิบัติการพิทักษ์น้ำ หรือ Water Ranger ปีที่ 6 ตอนอย่าปล่อยให้หยดน้ำตายเปล่า โดยร่วมกับโรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ เพื่อรณรงค์และปลูกฝัง ให้นักเรียนช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ เรียนรู้การใช้น้ำอย่างประหยัดและมีคุณค่า ตลอดจนนำไปใช้ในครอบครัวและชุมชนของตนเอง
ก็จะบอกต่อในก่อนแรกก็เริ่มจากครอบครัวก่อนค่ะ ให้ครอบครัวรู้จักการประหยัดน้ำแล้วก็บอกต่อเพื่อนบ้าน แล้วก็จะมีการบอกต่อไปเรื่อยๆค่ะ